มิงลาบาอคอวอลีดีเพียวเพยวบามิ่อเช่นเสียวาหมอตุนาบผิวพยาบาลลูนาคนไข้ผู้ป่วยลู้เลยขอรู้ยาบาร์เรคนเฝ้าไข้ลูนาซาเรตูยาผู้ป่วยอะไรลูนาเยอามือเรียวขอเช็คเจ้าบาร์เรเชวิศวกรวิศวกรเอนจิเนียร์กรรมกร ซาโลยิตมาต่กระูจ้องดูจ้องดานักศึกษานักศึกษาอยู่ๆอัดฉันจ้องดูจ้องนาเกูจารอนักเรียนอพีตมานักวิ่งล้ววิตมานักมวยนักมวยบอลต์ตมานักเตะฟุตบอลนักเตะฟุตบอล ช่างทาสีซีตกเสียช่างซ่อมรถกราฟเยนเสียช่างซ่อมเครื่องสติปเยเนเสียเจ้าของไปเชนเจ้าของร้านใส่ไปเชนเจ้าของร้านยาซีใส่ไปเชนเจ้าของร้านทองชีใส่ไปเชนอ๋อ ပိုင်ရှင်ကိုအရင်ပြောမယ်ပြီးခါကြမှစိုင်ဆိုတဲ့ run ကိုထည့်မယ်ပြီးတော့အဲ့အနောက်မှာဘာဘာပိုင်ရှင်လဲဆိုပြီးတော့အခေါ်ဝေါ်ထည့်ပြောမယ်စေယုံပိုင်ရှင်ကိုကြတော့ run ဆိုတာစေယုံကစိုင်မဟုတ်တဲ့တဲ့ကြောင့်မ run ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုဖြုတ်မယ်ဥပမာเจ้าခုံโรงพยาบาลเนาะเจ้าของร้านโรงพยาบาลလို့မပြောဘူးเจ้าขုံโรงพยาบาลเจ้าของโรงเรียนအဲ့ဒါเจ้าတော် ใส่魔法的對著魔人走的這個龍口跳逼比較親切了吧是